สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP นะครับก็พบกันได้ทุกค่ำคืนนะครับมาช้ามาเร็วหน่อยขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาด้วยดีนะครับใครที่ดูในช่วงของคืนนี้ไม่ทันนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ยังสามารถติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เช่นเคยวันนี้จั่วหัวมาแรงนิดนึงนะครับสำหรับสาวก FC Honda หรือว่าจะเป็นสาวกของมาร์ค มาเกซก็ใจร่วมๆกันหน่อยนะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือมาร์ค มาเกซแชมป์โลกคนปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวจากไหนนะครับเขาก็เป็นคนที่นะ พลาดได้เจ็บเป็นเหมือนกันนะครับดังนั้นสิ่งที่จะนำเสนอไปนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นการมโนแต่อย่างใด ใครที่อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมาเกซแบบในวันที่เขาพลาดพลั้งสำหรับใครที่ไม่ได้เชียร์เขาเนี่ยก็อาจจะเตรียมเหยียบย่ำเตรียมอะไรหรือใครที่เชียร์เขาอยู่แล้วก็มาดูปุ๊บทำไมต้องบอกว่ามาเกซไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่เขาเก่งฟอร์มเทพขนาดนี้ก็ต้องฟังด้วยเหตุด้วยผลจริงๆขอย้ำขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะครับเราเชียร์ไม่ได้ว่าเชียร์ด้วยอคตินะเราเชียร์ด้วยหลักความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับคำว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวในความหมายณวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเป็นในส่วนของอาการบาดเจ็บซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานใครจะไปคาดคิดนะครับว่ามาเกซจะไปพลาดพลั้งได้แล้วจนทำให้เรปโซ Honda เนี่ย แทบจะเสียโอกาสใช้คำว่าแทบจะนะครับแทบจะเพราะว่าณตอนนี้เกมการแข่งขันจาก14 race 14 สนามเนี่ยผ่านไปแล้ว 5 สนาม แล้วก็พักยาวอยู่ในตอนนี้เพื่อที่จะให้นักแข่งได้หายใจหายคอกันหน่อยนะครับสำหรับ5 สนามที่ผ่านไปเรียกว่าหวยออกทั้งสู่เรียงทั้งสู่วีเลยทีเดียวนะครับเราได้เห็นความยอดเยี่ยมของ Yamaha ในช่วงต้นเกมนะครับต้นฤดูกาลแล้วก็ความยอดเยี่ยมของทีมม้ามืดมาแรงอย่าง KTM หรือเหล่าสู่วีทั้งหลายก็สลับกันนะครับเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบใน5 race แล้วก็กลายเป็นแฟบฟาบิโอควาตาราโรนี่ขึ้นนำอยู่70แต้มนะครับตามมาด้วยโดวิโซโซตามหลังมาติดแค่3แต้มนะครับโดวิก็ไล่เจ้าแฟบมานะฮะแล้วก็ Yamaha ก็ยังมีทั้งมอร์บิเดลลี่นะครับแล้วก็ทั้งมาริเวียเลสแม้ว่าจะพลาดพลั้งแต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่หรือแม้กระทั่งแบดบินเดอร์แม้กระทั่งหลายๆคนนะครับผมมองว่า5สนามผ่านไปเนี่ยมันยังเดายากว่าจะออกสู่วีหรือว่าออกสู่เปรียงกันแน่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับมาเกซแน่นอนว่าการพลาดพลั้งในการล้มตั้งแต่สนามแรกแล้วก็การไปพลาดพลั้งในหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับการวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยมันส่งผลให้เขามีวันนี้ อาจจะมองไว้มาเกซต่างดาวบางคนบอกว่ามาเกซขับมือเดียวก็ชนะทุกคนละบางคนบอกมาเกซออกสตาร์ทคันสุดท้ายสักเท่าไหร่ก็ตามมันก็ไล่กลับมาแซงทุกคนได้อันนั้นก็คือมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นจริงแต่มันจะเกิดขึ้นได้บ่อยแค่ไหนยังไงนะครับคนก็คือคนธรรมดาในเมื่อแขนหักกระดูกหักขาหักยังไงคุณก็ต้องพักไปตามที่คนธรรมดาเขารักษาไม่มีทางที่แขนหักปุ๊บแล้วอีกประมาณ 2-3 วันคุณจะกลับมาฟอร์มเทพแล้วก็ลงแข่งแล้วก็คว้าชัยต่อให้คุณคว้าชัยได้ผมก็มองว่าร่างกายคงจะยับเยินนะครับอีกสนามต่อไปคุณจะขับได้หรือเปล่า ดังนั้นมาเกซแม้จะมีความยิ่งใหญ่แม้จะมีฝีมือขั้นเทพขนาดไหนก็ตามอันนี้เป็นสิ่งที่ผมหรือว่าทุกคนเนี่ยประจักษ์แก่สายตากันอยู่แล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่มาเกซพลาดก็คือความผิดพลาดที่เกิดจากตัวเขาเองนะไม่ใช่ว่า มีใครไปทำให้เขาล้มหรือเปล่าหรือว่าเกิดเหตุสุดวิสัยเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรยังไงไหมก็ไม่ใช่นะครับมันเป็นสิ่งที่ จะมองว่าเป็นความผิดพลาดของตัวนักแข่งเองก็ถูกต้องนะคือถ้าเราไม่มองแบบว่าอคติไงคือพลาดเองล้มเองแล้วก็เจ็บเองมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทำให้เรปโซ Honda ตัดสินใจนะที่จะยืดระยะเวลาการพักฟื้นของแชมป์โลกคนนี้ออกไปจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย2-3 เดือน 2-3 เดือนนะครับซึ่งปรึกษาหารือกับทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บแขนหักกระดูกแขนหักเนี่ยว่าเป็นยังไงก็มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า สมควรที่จะให้มาเกซเนี่ยพักยาวๆจนหาย 100% คือทางอาร์เบโต ฟูอิกนะครับ big boss ผู้จัดการทีมของเรปโซออกมาบอกว่าจะให้มาเกซลงสนามอีกครั้งได้ก็ต่อเมื่ออาการหาย 100% เท่านั้น ซึ่ง 2-3 เดือนเนี่ยก็ตีไว้คร่าวๆถ้าเกิดว่า Honda พูดจริงนะทำไมผมบอกแบบนี้บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันสับขาหลอกหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นจะให้ค่ายอื่นเขาตายใจไหมอาจจะสับไม่สับผมไม่ทราบได้แต่ถ้าเราพูดถึง 2-3 เดือนเนี่ยก็คือตีไว้ประมาณตุลาคม เอ๊ะมาเกซอาจจะกลับมาที่อารากอนหรือเปล่าหรือจะกลับมาที่เลอมองที่ฝรั่งเศส ในช่วงเพราะว่าที่ตุลาคมเนี่ยมันจะแข่งกันอยู่3 race เลยนะทุกคนเริ่มต้น 11 ตุลาเนี่ยที่เลอมองฝรั่งเศสจากนั้นไปก็เรียงกันเลยนะฮะแล้วก็ต่อมาที่อารากอนเนี่ย2 race ซ้อนกันในช่วงกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือน นะฮะเดือนตุลาคมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะกลับมาที่ home race บ้านเกิดตัวเองที่อารากอนหรือเปล่าถ้ากลับมาในช่วงนั้นก็หมายความว่าจะกลับมามาเกซก็จะมีเวลาอยู่แค่ประมาณ5 สนาม 5 สนามทุกคนคิดว่าจะไล่ทันไหม จะไล่ต่อให้ชนะทุกสนามเนี่ย ถ้าชนะมา5สนามรวดแต่คนอื่นเขาจะเป็นยังไงตรงนี้น่าติดตามนะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าโอกาสที่มาเกซจะป้องกันแชมป์หรือแม้กระทั่งโอกาสที่เรปโซ Honda จะรักษาแชมป์ประเภทผู้ผลิตไปเนี่ย ผมว่าก็ยากเย็นซะเหลือเกินในตอนนี้จริงๆมันเป็นข่าวที่ Amazing ผมมากนะผมไม่คิดว่ามาเกซเขาจะพักยาวขนาดนี้ไง แต่พอออกมายืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าปรึกษาหารือกับทั้งนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ แล้วบอกว่า 2-3 เดือนถึงจะกลับมาลง track การแข่งขันอีกครั้งได้ ดังนั้นวิเคราะห์มาแบบนี้ก็น่าจะใกล้ความเป็นจริงน่าจะไม่มีอคติต่อกันนะครับว่า เขาไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวมาจากไหนทั้งนั้นเขาก็เป็นคนที่เจ็บได้ล้มได้ล้มแล้วก็เจ็บนะฮะเจ็บแล้วก็ต้องพักชนะได้ก็แพ้ได้ ความพ่ายแพ้ของมาเกซในวันนี้ก็คือเขาแพ้จิตใจของตัวเองนะครับคำว่าแพ้จิตใจของตัวเองหมายความว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้เขาแพ้ได้ไงนี่คือคนที่ชนะใจตัวเองต่างหากนี่คือคนที่แข็งแกร่งต่างหากโอ้ถ้าเราไปมองมุมนั้นมันก็ป่วยการถูกไหมล่ะนะความจริงเนี่ยเขามีเวลาที่จะพักผมยังมองนะครับว่าถ้ามาเกซไม่ฝืนร่างกายลงใน race ที่2เนี่ยที่เคเรสเนี่ย เพราะว่าการทดสอบการก่อนที่จะลงเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าเหมือนอาการก็จะไม่ไหวนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นทางทีมแพทย์จะต้องให้ fit up ให้วิดพื้นให้อะไรไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะประเมินอาการ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นความเห็นของใครกันที่ใครมีโอกาสมีส่วนในการตัดสินใจมากที่สุด ที่ทำให้เขาลงแข่งเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทางอัปโตฟูอิกเนี่ยบอกยืนยันนะครับว่ายังไงมาเกซก็ลงไม่ได้แน่ๆล่ะใน race ที่ 2 ที่เคเรสเนี่ยแต่กลายเป็นว่าแป๊บเดียวเสร็จปุ๊บนะครับเปลี่ยนเลยจากหน้ามือไปหลังมือบอกว่าออกมาแล้วโอเคมาเกซจะลงจะรอว่า FP 2 FP 3 ลงมาเนี่ยไหวไหม แล้วก็ไม่ไหวจริงด้วยแล้วไม่ไหวนะทุกคนคิดดูฮะ แม้ว่ามาเกซจะไปวิ่งแค่ไม่กี่รอบนะครับลง track แค่ไม่กี่รอบเนี่ยแต่ความเร็วประมาณ200กว่าเกือบ300ที่เขาบิดเนี่ย ทุกคนคิดว่าแขนมือเนี่ยมันจะสั่นขนาดไหนในตอนนั้นน่ะแค่ประมาณ2วันเองที่กระดูกของเขาเนี่ย ถูกแผ่น โลหะผมไม่แน่ใจมันเป็นแผ่นไทเทเนียมน่าจะเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็ยึดแปะไว้แล้วก็ใช้หมุดนะครับในการที่จะยึดเพื่อที่จะประสานรอย ผ่าตัดที่กระดูกมันหักไปเนี่ยทุกคนคิดว่าขับอยู่ความเร็วประมาณเกือบ300มือมันจะสั่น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 อย่างนี้แล้วใช้มือขวาในการที่จะควบคุมคันเร่งแล้วก็ควบคุมเบรกเนี่ย มันจะต้องออกแรงเค้นขนาดไหนดังนั้น ก็ไม่มีการออกมาเปิดเผยแต่ประการใดนะครับจำได้ว่านั้นคือลงไม่ได้ก็ลงไม่ได้เสร็จปุ๊บทีนี้ผ่านไปนานเหมือนกันนะครับผ่านไปน่าจะเป็นร่วมๆเดือนเนี่ยถึงมีข่าวออกมาว่ามาเกซต้องผ่าตัดรอบ2เพราะว่า เกิดแรงเค้นตรงนี้เยอะเกินไปหมายความว่าไปใช้แรงไงไม่ได้อยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่เฉยๆอะปกติคนผ่าตัดก็ต้องเข้าเฝือกแล้วก็อยู่แบบห้ามขยับเขยื้อนอะไรทำนองนั้นแต่มาเกซทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามไงเลยต้องมีการผ่าตัดรอบ2เกิดขึ้นหลังจากนั้นทิ้งช่วงไปพักหนึ่งก็ออกมายอมรับครับเรปโซ Honda ออกมายอมรับว่าโอ้มาเกซไม่ไหวแล้วล่ะคงจะต้องรออีก 2-3 เดือน กลายเป็นว่า คนที่ยังมีคะแนนนำคะแนนไล่ตอนนี้ผมมองว่าไล่แบบคู่คี่กันมากนะเดาไม่ออกหรอกว่าจะออกที่สูบเรียงอย่าง Yamaha หรือจะเป็นสูบวีอย่าง Ducati หรือ KTM กันแน่หรือ2ซูซูกิก็เริ่มมาดีขึ้นเนี่ยนะเป็นโอกาสที่นักแข่งเหล่านี้จะ ห้ามหันขับเคี่ยวกันนะครับในวันที่ไม่มีนักแข่งฟอร์มสุดยอดในปัจจุบันนี้อย่างมาร์ค มาเกซได้เต็มที่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะ 2-3 เดือนที่ว่าเนี่ยจะเป็นแผนการอะไรยังไงไม่ทราบหรือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ทราบว่าจะลงมาในสนามไหนกันแน่เพราะว่าตุลาคมอย่างบอกไปให้มีอยู่3 race เดาๆว่าอาจจะเป็นที่อารากอนหรือเปล่าที่ home race บ้านเกิดของเขาเองไหมเรามาแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสัก5สนามเนี่ย ก็ถือว่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ ฝากไปถึง นักแข่ง MotoGP ทุกคนที่อยู่ในสนามในตอนนี้นะครับส่งกำลังใจเชียร์นะฮะหรือฝากไปถึงแฟนๆ MotoGP ในบ้านเราเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหไม่มีมาเกซผมไม่ดูหรอกเกมไม่เข้มข้นไม่เร้าใจเลย ไม่อยากให้มองแบบนั้นนะครับนี่ก็คือเป็นเกมการแข่งขันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพลาดพลั้งถ้าเราไล่ดูว่าเส้นทางแชมป์โลกของแต่ละคนเนี่ยทุกคนพลาดหมดนะทำไมผมถึงกล้าพูดทั้งที่ผมเป็นคนที่ มีมาเกซเนี่ยก็เป็น FC มาเกซตัวจริงเหมือนกันล่ะแต่แน่นอนว่าผมมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ทุกคนตามเหตุตามผลตามปัจจัยที่มันเกิดขึ้นจริงถูกไหมครับไม่ใช่ว่ารักใครแล้วไม่กล้าที่จะวิจารณ์คนนั้นอันนี้ไม่ใช่ผมแน่นอนนะฮะจะว่าไปแล้วเนี่ยลองดูเส้นทางการเป็นแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะฮะในเวที MotoGP มาประมาณแชมป์ 4-5 คนย้อนหลังมาเนี่ยนะ ทุกคนนะครับเวเรนี่นะครับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่จาก Yamaha เนี่ยนี่คือตำนาน Yamaha อีกคนนึงเนี่ย พลาดล้มนะครับในปี 92 แล้วต้องเสียแชมป์ให้กับคู่แข่งคนสำคัญอย่างเควินชวานจากซูซูกิตอนนั้นนะแล้วเวเรนี่ก็จะต้องนั่งรถเข็นนะตลอดชีวิตจนถึงตอนนี้เลยกับอาการอัมพาตครึ่งตัว นั่นก็คือความพลาดพลั้งนะครับใครจะไปคิดนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขากำลังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ในซ้ำในปีนั้นสุดท้ายก็พลาดพลั้งหรือแม้กระทั่งมิกดูฮานนะครับไมเคิลดูฮานตำนานเรโซ Honda แชมป์โลก5สมัยซ้อนเนี่ยใครจะไปคิดว่าปี 99 ในวันที่ดูฮานไร้เทียมทานมองแล้วไม่น่าจะมีใครขึ้นมาล้มเขาได้ในตอนนั้นนะครับดาวรุ่งที่ขึ้นมาก็เสร็จกวาดเรียบหมดเลยสุดท้ายแค่ช่วงซ้อมเนี่ยดูฮานก็ไปพลาดพลั้งจนต้องดามเหล็กทั้งตัวแล้วดูฮานก็ฝืนร่างกาย จะปรับเซตรถอะไรต่างๆ setting รถใหม่เพื่อให้ขับได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ร่างกายไม่พร้อมสำหรับคนที่ยังสาหัสอยู่เนี่ยสุดท้ายฝืนร่างกายฝืนสังขารไม่ไหวก็ต้อง ถอนตัวไปแล้วก็แชมป์ก็เปลี่ยนมือกันมาอย่างที่เห็นนะครับหรือจะเป็นวาเลนติโน รอสซี่แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ของ Yamaha นะครับพ่อหมอของเราเนี่ยใครจะไปคิดนะครับว่าในปี 2006 เนี่ยเขาเนี่ยอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ที่เรียกว่า 99% ดีกว่า คือขับแบบชิวๆยังไงก็ได้ยังไงก็ได้แชมป์แต่รอสซี่ไปพลาดล้มในสนามสุดท้ายส่งผลให้คนที่ตามเป็นเงาติดตัวเข้ามาตั้งแต่สนามแรกเนี่ยอย่างนิกกี้เฮเดนของเรปโซ Honda ในขณะนั้นเนี่ยคว้าแชมป์รอสซี่ก็อดที่จะเป็นแชมป์ต่อเนื่องแม้ว่าตอนนี้จะมองว่าคนที่เป็นแชมป์ต่อเนื่องยาวนานที่สุดก็คงจะเป็นรอสซี่เป็นดูฮานก็จริงแต่รอสซี่ก็จะยิ่งใหญ่ตรงที่ว่าเขาเนี่ยอยู่ในทั้งทีมรองอย่างนัสโตอาซูโรนะครับในรุ่น โมโตในรุ่น World GP 500 สมัยก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนขึ้นมาเป็น MotoGP ของเรปโซ Honda ก่อนที่จะปี 2004-2005 เนี่ยพา Yamaha ยิ่งใหญ่ แล้วก็ปี 2006 แทนที่จะยิ่งใหญ่ต่อเนื่องเป็นสมัยที่ 6 ติดต่อกันสมัยที่ 3 ของ Yamaha พลาดพลั้ง ในช่วงการแข่งขันแค่ไม่กี่รอบในวาเลนเซียในปี 2006 นิกกี้เองก็ซิลแชมป์ไปได้นั่นก็คือเป็นความยิ่งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นกับแต่ละคนแล้วทุกคนก็จะมีจุดที่พลาดพลั้งเหมือนกับที่มันกำลังเกิดขึ้นกับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนี้อย่างมาร์ค มาเกซนะครับโลกของ2ล้อทุกคนเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะพลาดพลั้งได้ด้วยกันทั้งนั้นอยู่ที่ว่าในตอนนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับนักแข่ง setting ดีไหมความกดดันเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งว่าความประมาทอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะก็ว่ากันต่อไปยาวๆนะครับสำหรับสาวกเรปโซ Honda ในวันนี้ก็ไม่มีมาเกซก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์ช่วยนาคากามินักบิด LCR หมายเลข 30 ที่กำลังร้อนแรงนะครับกำลังมาดีหรือแม้กระทั่งอเล็กมาเกซก็ปีแรกค่อนข้างที่จะเคี่ยวอยู่นิดนึงก็ต้องให้กำลังใจนักบิดหมายเลข 73 คนนี้กันต่อไปตอนนี้เรปโซ Honda ก็จะใช้บริการนักบิดหมายเลข 6 นะครับสเตฟานบาเดลนะครับชาวเยอรมันผู้ซึ่งเป็น test rider ของทีม Honda เนี่ยเพื่อที่จะมาขับแทนมาเกซไล่ล่าคะแนนกันต่อแต่ความเป็นจริงบาเดลก็ไม่ได้มาช่วย Honda อะไรได้เท่าไหร่เลยนะครับที่ผ่านมาก็ยังกดเวลาไม่ลงเลยนะครับโอเคนะครับว่ากันต่อไปในคอมเมนต์ไม่ค่อยมีเวลาได้มาตอบทุกคนในตอนนี้ก็ติดภารกิจหลายอย่างขออภัยจริงๆนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ